ตอนนี้เรามี gift set ปีใหม่นะคะ ใน gift set ปีใหม่ปีนี้นะคะ ชุดนี้เราจัดทำมาเพื่อเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลย ตอนนี้เป็นเทศกาลปีใหม่ครูธัญจัดทำเซตนี้ชุดนี้ออกมาเลยนะคะ เป็นขนาดแบบพกพา เป็นขนาดแบบทดลองใช้นะคะ ย้ำเลยค่ะชุดนี้ชุดเดียวเหี่ยวหายนะคะ อยากหายเหี่ยวต้องใช้ชุดเดียวเหี่ยวหายค่ะ ในราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดเลยนะคะ ตอนนี้เราทำเป็นชุด gift set เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ประกอบไปด้วย สี่ ชิ้นนะคะ มีตัว cleansing มีตัวสครับ และมีตัวคอลลาเจน แล้วก็ตัวมาร์กนะคะ ตัว cleansing สามารถใช้ทำความสะอาดผิวหน้าได้ทุกวันนะคะ ส่วนตัวสครับนะคะ อาจจะ สอง อาทิตย์และสครับครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคนผิวหน้าแพ้ง่ายผิวบอบบางหรือช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ อาจจะเลี่ยงการสครับไปก่อน และคอลลาเจนนะคะ สามถึงสี่ วันนวดหน้าหนึ่งครั้งนะคะ อย่านวดทุกวันเพราะการนวดทุกวันไม่ดีค่ะ จะเป็นการรบกวนผิวหน้ามากเกินไปนะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ Firming Mask สามารถใช้ได้ทุกวันค่ะ ย้ำเลยว่าใช้ได้ทุกวันนะคะ ผิวจะนุ่มเนียนกระจ่างใสนะคะ ชุดนี้ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ สั่งหนึ่งชุดส่งฟรีไปเลยค่ะ เซตนี้จะทำให้หน้าคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นสวยขึ้นเด้งขึ้น firm ขึ้นหน้าเด็กขึ้นนะคะ ถ้าคุณสั่งภายในวันนี้นะคะ แถมฟรีฟองน้ำ ฟองน้ำรุ่นนี้ค่ะ รับรองค่ะใช้แล้วไม่บาดหน้านะคะ เป็นฟองน้ำแบบเกรด A เกรดพรีเมียมเลย รับรองใช้แล้วหน้านุ่มนะคะ เวลาที่เราใช้เช็ดหน้าทำความสะอาดผิวหน้า ใช้ฟองน้ำรุ่นนี้บอกเลยค่ะ ว่าผิวหน้าของคุณจะดีมากๆ แล้วก็ทำตามเคล็ดลับที่ครูธัญบอกนะคะ รับรองค่ะ ผิวหน้าคุณจะเด้งฟู firm มากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากหายเหี่ยวต้องใช้ชุดเดียวเหี่ยวหายค่ะ คุณจะทิ้งริ้วรอยไว้ในปี หกสาม แล้วพอปี หกสี่ ปุ๊บหน้าคุณจะเด้งฟู firm ค่ะ ให้ชุดเดียวเหี่ยวหายเป็นเพื่อนคู่กายคุณนะคะ ไปไหนก็พกไปได้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดเดียว ตอนนี้สาวๆท่านไหนนะคะ ถ้าอยากเรียนเป็นอาชีพนะคะ อยากที่จะมีอาชีพทำเงินติดตัว ก็มาสมัครเรียนนวดหน้ากับครูธัญได้นะคะ คุณดูคลิปครูเนี่ยแค่นี้คุณสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก แต่ถ้าคุณมาเจอครูจริงๆ เรียนสามวันครูบอกเลยค่ะ คุณจะได้ความรู้มหาศาลในการไปทำธุรกิจ ให้ตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และพิเศษสุดๆเลย นักเรียนท่านไหนนะคะ ที่อยากเรียนกับครูตอนนี้สมัครเรียนนะคะ ครูแถมชุดนี้ให้ฟรีๆเลยค่ะ บอกเลยค่ะ แจกให้ฟรีเลยค่ะ ให้คุณนำไปใช้ได้เลยนะคะ แต่เรามีจำกัดเพียงแค่ร้อยชุดเท่านั้นนะคะ ร้อยชุดเท่านั้น สมัครเรียนนะคะ แถมฟรีชุดนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เป็นแค่ gift set ของขวัญทำแค่ช่วงปีใหม่เท่านั้นนะคะ วันนี้ครูธัญขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ